ทดสอบเครื่อง OTDR JDSU MTS 2000 นะครับ ก่อนส่งหาลูกค้านะครับ ตัวนี้ test ด้วย dummy load ที่ระยะ 4 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู ระยะนะครับ 4 กิโลเมตรนะฮะ 4 กิโลเมตรนะครับ มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ เครื่องที่ลูกค้าจะได้รับก็จะเป็นเครื่องนี้เลยนะครับ ก็จะเป็น serial number ลงท้ายด้วย 12443 HV นะครับ คือตัวนี้เลยนะครับ ที่ได้รับนะครับ อันนี้ผม test ให้ดูว่ามันใช้งานได้นะครับ กดปุ่ม start เลยนะครับ อาจจะมีเงาในหน้าจอนิดนึงนะ พอดีผมเปิดไฟด้านหลังอยู่ เงาสะท้อน ตัวนี้มีกระเป๋าด้วยนะครับ ตอน test ผมไม่ได้ใส่กระเป๋านะครับ ถ้าใส่กระเป๋านี่มันจะวางไม่ได้นะครับ กระเป๋ามันจะบังหมดเลย โอเคนะครับ ตัวนี้ test เสร็จแล้วนะครับ กราฟไม่ตกอะไรครับนะครับ กราฟได้ปกตินะครับ ระยะอยู่ที่ประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับเนี่ย 4 กิโลเมตร มีกระเป๋าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอถอดออกก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่กระเป๋า นี่คือ port ด้านบนของเครื่องนะครับ port ด้านบนของเครื่อง กระเป๋าห้อยคอได้นะครับ แขวนคอได้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่กระเป๋า เครื่องนี้เลยนะครับ ที่ส่งให้ลูกค้านะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ